ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง และ เก้า แปด ชุด สาม ตัว เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์ และ เก้า แปด สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ